ซื้อมาอ่านเองด้วย
อ่านแล้วเข้าใจใช่ไหมครับ
ไม่เข้าใจ
อืม
แต่เกิดความรู้เกิดศรัทธาขึ้นมา
อืม
แต่ยังไม่เต็มร้อย
ครับ
จนได้เข้าไป ศึกษา ในสำนักครูบาอาจารย์ต่างๆหลายสำนัก
อืม
แล้วเราก็เลือกเอาสิ่งที่เราว่าเหมาะสมกับเรา
ครับ
เข้าใจไหม ตอนนั้นยังมีคนแย้งว่าทำไมหลวงตาไม่บวชกับหลวงตาบ้านตาด
อืม
ทำไมต้องบวชกับหลวงปู่ศรี หลวงตาบ้านตาดเนี่ยโอ้ยนะเป็นอาจารย์ของ เป็นภาษาเยอะกว่าหลวงปู่ศรีนะแต่หลวงตาก็เลยพูดว่ากูก็โตแล้วกูก็ชอบหลวงปู่ศรีไง
อืม
จริงไหม กูก็เลยเลือกหลวงปู่ศรีหลวงตามหาบัวดีไหมดีเลิศเลย
อืม
แต่กูไม่ชอบกูชอบหลวงปู่ศรี
ครับ
จริงไหมกูเลือกตรงนี้ดีกว่าเหมาะสมกับกู กูว่าไงกูก็เลยบวชกับอยู่กับท่าน
ครับแล้วธรรมะข้อไหนครับหลวงตาที่หลวงตาอยู่กับหลวงปู่ศรี
ไม่เลย หลวงตาไม่เคยฟังเทศหลวงตามหาบัวไม่เคยฟังเทศหลวงปู่ศรีนะ
เป็นความรู้สึกนะ
เป็นความรู้สึกมากกว่า
ใช้ความรู้สึก
ใช้ความรู้สึก หลวงตาไม่เคยฟังเทศใครเชื่อไหม
อืม
แปลกมาก หลวงตาไม่ฟังเลยนะ
ครับ
แต่หลวงตาชอบอ่านหนังสือ
อืม
อืม
ก็แสดงว่าไม่ฟังอาจารย์เลย
ไม่ใช่อย่างนั้นหลวงตาไม่ชอบฟัง
ไม่ฟังธรรม อืม
หลวงตาคิดว่าการฟังเนี่ย การฟังไปฟังเทศเนี่ย หลวงตามันฟังมามากแล้วล่ะ
โอ้
นะ เพราะเราเรียนรู้มามากละแต่ว่าเราจะเลือกอะไรที่เหมาะสมที่เราจะปฏิบัติมากกว่า
ครับ
เข้าใจไหม
โอ้แสดงว่าหลวงตาศึกษาแล้วรู้แนวทางแล้ว
รู้แนวทางพอสมควรว่า
โอ้
นะ
อืม
เพียงแต่เราจะทำยังไงปฏิบัติยังไงต่อไปตั้งหาก
แล้วหลวงตาอยู่กับหลวงปู่ศรีนานไหมครับก่อนที่จะออกมาปฏิบัติเอง
จริงไหม อยู่ 8 ปี
8 ปี
8 ปี
ครับ
8 ปีโดยไม่ฟังธรรมท่านเลยนะ
อืม
จริง <laughs> และไม่เคยไปถามไม่เคยไปคุยด้วย
โอ้ แล้วหลวงตาไปทำอะไรครับ
ก็อยู่วัดก็ทำงานมั่งปฏิบัติมั่งเดินจงกรมนั่งสมาธิมั่ง
<laughs> อ๋อปฏิบัติเหมือนกันอืม
แปลกมากนะ
<laughs>
แปลกไหม
เออ
หลวงตาไม่เคยไปนั่งฟังธรรมเลยนะ
เออเออ
และไม่เคยไปถามด้วย
อืม
แม้แต่หลวงตามั่นตาดก็ตาม
อืม
แล้วหลวงตาปฏิบัติ พัฒนาสตินี่ยังไงครับหลวงตา
ก็ตอนแรกอ่ะถ่ายหลวงปู่มั่นก็พุทโธก็แค่ไปทำพุทโธตามก็พอแล้ว
โอ้พุทโธ
อืม
ทำไมต้องไปฟังด้วย
เออ
อ๋อครับ
จริงไหม หลวงตาก็พุทโธพุทโธอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย
โอ้พุทโธ โอ้
ก็ใช่ไหม
ท่องไปด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ไม่หลวงตาไม่ยอมเสียเวลาไปนั่งฟังหรอก
อืม
ซัดเลย
เข้าใจ ซัดเลย
อืม
แปลกมากไหม
อืม
ไม่เหมือนคนอื่นนะ เชื่อไหมแต่หลวงตา ก่อนจะไปบวชเนี่ยหลวงตาอ่านหนังสือประวัติครูบาอาจารย์มาเยอะพอสมควร
อืม
อืม
โดยเฉพาะหลวงปู่เทศหลวงตาอ่านมาหลายรอบมากหลวงปู่เทศหลวงปู่ ของหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ย หนักไปทั้งหลวงพ่อพุทธทาสหลวงตาตอนนั้น อ่านมาก
อืม
หลวงพ่อฤาษี หลวงพ่อ หลวงปู่ชอบ
อืม
หลวงตาอ่านแบบจนเกิดศรัทธาล่ะ
โอ้อ่านหลายอาจารย์เลย
อ่านประวัติ
อ๋ออ่านประวัติอืม
ทำไมมันทำให้เราเกิด
อืม
พลังเป็นไอดอลของเราไงเป็นแรงบันดาลใจของเราแค่นั้นแหละ
ครับ
คือมีความศรัทธาแล้ว ทีนี้เราทำไงจะลงมือทำ ก็ลงมือปฏิบัติเลย
ครับ
ใช่ไหม
แล้วทำไมหลวงตาถึงเดินออกจากหลวงปู่ล่ะครับ
มันอาจจะถึงเวลามั้ง อีกอย่างหนึ่ง
ที่เป็นเอกเทศ
พอ ใช่หลวงตาไม่ค่อยพึ่งครูบาอาจารย์นะ
ครับ
หลวงตาคิดว่าหลวงตา อยู่กับท่านสมบัติที่ท่านให้ก็คือผ้ากาสาวพัสหรือที่อยู่อาศัยมาพอสมควรแล้ว
ครับ
หลวงตาก็ต้องดันด้นไปหาสัจธรรมของหลวงตา
อืมตอนนั้นหลวงตาตั้งจุดมุ่งหมายอะไรครับหลวงตา
จุดมุ่งหมาย หลวงตาอยาก ปฏิบัติธรรมใช่ไหม
ครับ
หลวงตาอยากแก้ไขตัวเองหลวงตาคิดว่าตัวเองไม่ดี
อ่าครับ
คือหลวงตาเป็นคน ราคะจริตอย่างหนัก
ครับ อืม เดี๋ยวจะแก้ไขตรงนี้
อยากแก้ไขตรงนี้เพราะว่า หลวงตาเป็นคนที่ เหมือนกับโรคจิตอ่ะหลวงตาคิดว่าหลวงตาเป็นโรคจิต
ครับ
นะ คือเป็นคนที่ หนักมากๆ
อืมครับ
แต่ไม่ใช่คนลามกไม่ใช่คนเจ้าชู้นะ
ครับ แล้วหลวงตาก็จะเลือก การอยากอยู่คนเดียวเพื่อที่ปฏิบัติอย่าง
ใช่
จริงๆจังๆครับ
หลวงตาชอบอยู่คนเดียว หลวงตาชอบไปอยู่ถ้ำคนเดียวทีละ 2-3 ปีเห็นไหม
ครับ
เห็นไหม
อืม
หลวงตาไม่ใช่ชอบคุกคีกับหมู่คณะ
ครับ
เห็นไหม
อืม
คือลุยอย่างเดียวหนักๆเลย
กี่ปีครับหลวงตาก่อนจะเจออานาปานสตินะ
10 กว่าปี
โอ้โห
คือหลวงตาทำพุทโธมาก่อน
ครับ
ทำพุทโธอยู่ประมาณ10 ปีอย่างเงี้ยแล้วมาทำสัมปชัญญะประภาประมาณ3 ปี
อืม
หรือ4 ปีประมาณนี้คือ เอาความรู้สึกอยู่กับกาย
แล้วสัมปชัญญะไอ้สัมปพะเนี่ยผมก็ไม่เข้าพอเข้าใจก็
คือมีสติเขาเรียกว่าสัมปชัญญะประภา
คือเดินสติใช่ไหมครับ
มีสติอยู่กับตัวคือเวลาเรายกมือเราก็รู้สึกตัวอะไรขยับตัวก็รู้อย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้คือเดินสติ
หลวงตาทำอยู่คนเดียว2 ปี 6เชื่อไหมอยู่ในถ้ำ
แล้วทำไมตอนนั้นหลวงตาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เพราะว่าพอหลวงตาออกมาเจอผู้หญิงหลวงตาก็ยังอยากเป็นผัวเขาอยู่
อ๋อ
หลวงตาลงว่ามันล้มเหลว
ก็แสดงว่า สิ่งที่ทำก็ยังไม่ได้
มันต้องแก้ไขได้อันนี้มันยังแหม นะ
แต่มันก็ต้องมีความสงบ
ฮะ
มันก็ต้องมีความสงบอยู่ในระดับหนึ่ง
มันมีอยู่ถ้าไปเจอพอไปเจอสิ่งกระตุ้นหน่อยนะยิ่งขาวๆไม่หมวยเนี่ยกูล้มเลย
ครับ
แสดงว่าแล้วแสดงว่าหลวงตาที่แก้ไขได้เพราะว่ามันเกิดจากมันปัญญามันเกิดใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่หลวงตาก็เลยว่าเฮ้ยมันต้องผิดพลาดสักอย่างเพราะมันไม่ได้ลดลงเลย
ครับ
เราสังเกตตัวเองนะ
ครับ
เราทำมาอยู่คนเดียวอดข้าวอดต้องทำความเพียรมาแทบเป็นแทบตาย มาเจอไอ้หมวยทีเดียวพังเลยอย่างเงี้ย เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
แสดงว่าเราทำผิด เราเดินผิดมันไม่เหมาะสำหรับเรา
ครับ
ถ้าผิดตัวนี้มันต้องลดลง
อืม
ถึงไม่หายขาดมันก็ต้องลดลงมั่ง
ครับ
เข้าใจไหม
แล้วหลวงตารู้จักอานาปานสติได้ไงครับ
หลวงตาก็เลยว่านี่คือไพ่ใบสุดท้าย ถ้าหลวงตาจะขอฝึกอีกสัก3
อืม
ปี ฝึกอานาปานสติ ถ้าฝึก3 ปีไม่ได้ก็จะ สึกแล้วก็ไปใช้ชีวิตแบบสุดๆไปเลยจะไม่เข้ามาปฏิบัติอีก
อืม
คือหลวงตาไม่ชอบเหยียบเรือสองแคมไง
ครับ
ยังไงก็ต้องทำก่อน นะ บังเอิญหลวงตาฝึกอานาปานสติด้วยผลของพุทโธหรือสัมปชัญญะพระมาบวกด้วยมั้งส่งเสริมด้วยมั้ง
อืม
มันก็เลยง่ายขึ้นคือมาฝึกอยู่แค่4 เดือนเอง
อืม
นะ
ครับ
พอ4 เดือนปุ๊บเนี่ย 4-5 เดือนเนี่ย นะ หลวงตาว่าราคาจริตกำหมด
อืม ครับ
ไม่ใช่หมดธรรมดานะ หมดแบบแห้งไม่มีเลยอย่างเงี้ย
ถอนรากถอนโคน
ใช่
ตรงจุดนั้นนี่คือมันถ้าเขาใช้คำว่าอะไรนะ แยก แยกขันธ์แยกจิตใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่หลวงตาไม่ใช้คำว่านั้นหลวงตาคำว่าทำลายจิตด้วยซ้ำไป หลวงตาจึงใช้คำว่าสมถะทำให้จิตว่าง วิปัสสนาทำให้ว่างจากจิต
สมถะทำให้จิตว่าง อ๋อ
หลวงตาว่ามันดับที่จิตนี่แหละจิตนี่แหละดับ
อืม